นั่งรถไฟจะไปหัวหิน หาของกิน หัวหินชะอำ Let's go ตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นศูนย์กลางของรถไฟในเมืองไทยแล้ว แต่ว่าสถานีหัวลำโพงก็ยังเปิดใช้อยู่นะคะ เราสามารถมาขึ้นรถไฟได้ที่นี่หลายสายเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้นั่ง ว้าว รถไฟชั้นสามกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านนะคะไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกันค่ะ อันนี้ลงมาดูสภาพในรถไฟกันดูนะคะ ไม่มีแอร์ แล้วก็เปิดหน้าต่างโล่งแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแบ่งโซนสำรองภิกษุสามเณรด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เช้าๆนะคะ อยากกินข้าวเหนียวหมูค่ะเย้จะได้ใช่ไหม ไก่ย่างบางตาล อืมหอมมาก เขาเรียกว่าข้าวกระทงสิบบาทค่ะ นั่งมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองห้องน้ำรถไฟชั้นสาม โอ้เป็นแบบนี้นะคะทุกท่านดู ต้องรอก่อนนะคะ โอ้ เป็นแบบธรรมชาติเรียวๆเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือจะกลับคืนสู่ธรรมชาติรกสู่รางเลยจ้า แต่ให้ดูไม่ได้นะ ถึงสถานีหัวหินเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ยังไม่หยุดเท่านี้ยังมีของอร่อยรออีกเพียบเลย เป็นการกลับมาหัวหินในรอบ แปด เดือนเลยค่ะ ก็ไม่เคยขึ้นรถไฟมาด้วย เคยแต่ขับรถมาหรือว่านั่งรถตู้รถสาธารณะมา แต่ไม่เคยนั่งรถไฟ ก็เป็นอีกประสบการณ์นะคะที่แปลกใหม่ Amazing มากก็คือแบบว่าของกินมาไม่หยุดเลยระหว่างทางมันจะมีคนขึ้นมาขายอ่ะ สายกินนะห้ามพลาดเลยค่ะ สถานีหัวหินนะคะทำใหม่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการค่ะ แต่ว่าสถานีหลังเดิมก็ยังอยู่นะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ ยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะ สองแถวหัวหิน ถึงหัวหินแล้วนะคะ นั่งรถกันต่อค่ะ มากันที่คาเฟ่น่ารักมากเลย มีเป็นที่พักด้วยนะคะ ว้าว บรรยากาศดีมาก กระดิกหางด้วยอ่ะ Turtle Bay นะคะ ก็มาจากเขาเต่านั่นเองค่ะ ที่พักนะคะก็จะทำเป็นโดมเล็กๆกลางน้ำลักษณะคล้ายๆหลังเต่าเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่อยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศดีมาก ไหนๆแล้วนะคะ เรามาเดินในโซนที่พักกันดีกว่าค่ะ บ้านเต่าน่ารักมาก อ่าอันนี้ก็จะเป็นโดมนะคะสำหรับนั่งพักได้นะคะ แต่ signature ค่ะ Turtle Bay Coffee นะคะ มีเป็นนี่ Butterfly Pea นะคะ อัญชัน เออสดชื่นกลมกล่อมเห็นเขาบอกว่าทานกับไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีม coconut แล้วจะเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากด้วย อืมพอไอติมมันละลายไปปนกับกาแฟปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลมกล่อมกำลังดีด้วยค่ะ อีคันจี อืม งากรึบๆที่อยู่ข้างบนนี่มันดีมาก ไอตัวเนื้อของไก่สะเต๊ะนี่ดิ มันจะแห้งๆใช่ไหมแล้วก็จะมีความเกรียมใช่ไหมแต่พอจุ่มซอสไปปุ๊บนะ มันก็จะเข้ากันดีกับงาตรงเนี้ย ดีค่ะ ชอบงาไง อุ้ยไส้ทะลักแล้ว ว้าว ครีมชุ่มฉ่ำเย็นอร่อย นี่อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะคะ บุษบกกลางน้ำค่ะ ไม่มีสะพานนะ ต้องนั่งเรือไปเท่านั้นนะ สวยมากเลย มาหาของอร่อยในตัวเมืองหัวหินกันบ้างค่ะ และนี่ก็เป็นตะโก้เสวยนะคะ สูตรเข้าวังเลยค่ะ ขายมานานมากแล้ว สี่ถึงห้าสิบ ปีนะคะ เคยเอาเข้าไปในวังนะคะ ให้กับในหลวงรอเก้าด้วยค่ะสวัสดีครับ อืม อร่อยอ่ะมันจะเป็นความมันหอมเข้มข้นของตัวเนื้อตะโก้ที่เป็นมะพร้าวใช่ไหมแล้วก็เย็นๆนิดๆ แล้วก็มีความกรึบของเผือกลงตัวมากอ่ะ ปกติจะไม่ค่อยชอบขนมไทยแบบหวานหวานนะ แต่นี่คือไม่หวานมากนะคะ แต่ถ้าเกิดทานคู่กับชาร้อนจะดีมากเลยค่ะ คนทำนะคะ ดั้งเดิมอยู่ตรงนี้เลยคุณแม่จริยาเบญจพงศ์นะคะ เจ้าของร้านตะโก้เผือกเบญจพงศ์อ่าเคล็ดลับความอร่อยของร้านเราคือ
ใส่แห้วใส่เผือกค่ะ
ใส่แห้วใส่เผือกใส่เยอะด้วยใช่ไหมคะ ใส่เยอะๆ อร่อยมากค่ะ ณ โรงแรม Regent ชะอำมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ Welcome Drink นะคะ บอกแล้วว่าค่ะทริปนี้กินตลอดนะคะ กินตะโก้เสร็จนะคะ มาเช็คอินโรงแรมก็มี Welcome Drink มาต้อนรับก่อนเลยค่ะ ชื่นใจลืมไปเลยว่าเคย diet เอาละค่ะ เข้าห้องพักกันมาแล้วนะคะ โรงแรม Regent ชะอำจริงๆก็เคยมาพักที่นี่แล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้มานานแล้วนะ ว้าว ห้องน้ำ room tour ก่อนนะจ๊ะ นะ เป็นห้อง shower ตะเนว มีกระจกใสจ้า มีโซนโซฟา เตียงนอน แมวแต่งหน้า และวิวทะเลจ้า เห็นทั้งทะเลทั้งสระเลยค่ะ อยากเล่นน้ำแล้ว เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ให้เข้ากับทะเลนะคะ ว้าว สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ เข้ากับทะเลมากๆเลย เพราะว่าเป็นบรรยากาศริมทะเลแล้วก็บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างนะคะ ดูท้องฟ้าสีสวยมากเลย โอไฮโอโกไซมัสอรุณสวัสดิ์นะคะ มานอนโรงแรมเนี่ยความสนุกอย่างหนึ่งก็คือ ตื่นมาทานอาหารตอนเช้านี่แหละค่ะ ถึงแม้ว่าทริปตอนกลางวันจะกินเยอะ แต่แน่นอนแล้วว่าจะพลาดอาหารเช้าไม่ได้นะคะ แล้ววันนี้ก็จัดเต็มเลยค่ะいただきますอิ่มข้าวเช้าแล้วนะคะ เช็คเอาท์จากโรงแรมค่ะ เดี๋ยวมาท่องเที่ยวกันมั่งดีกว่านะคะ ที่หัวหินนี่นะคะ ก็จะมีสถานที่ที่เรียกว่าบ้านศิลปินนั่นเองนะคะ เป็นที่ที่รวบรวมผลงานของ artist ที่อาศัยอยู่ในหัวหินนะคะ ให้ได้ชมกัน งานนิทรรศการเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็มีของขายด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังนะคะ เห็นได้ว่ามีหลายโซนเยอะมากเลย แล้วก็ค่าเข้าชมนะคะ แปดสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ นี่มันงานศิลป์ชั้นเลิศเลย กระดุกกระดิกได้ด้วย แมวจ๋า โอ้ลายเหมือนพี่โดเลย แม่แมวที่บ้านค่ะ ชื่อโดโดนะคะอ่ะคาวาอิ ไอ แมวจ๋า โอ้โห อะไรกันเนี่ย เหมือนอยู่สวนสนุกเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่ะ เป็นร้านของฝากค่ะ ระหว่างทางจะกลับไปกรุงเทพนะคะ ฟาร์มพันสุข เดี๋ยวลองมาชิม signature ของร้านพันสุขกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะ กินเองไม่เป็นไรนะ อันนี้คือหมึกแดดเดียวค่ะ ซึ่งร้านอื่นอ่ะจะเป็นชิ้นใหญ่ แต่ที่เนี่ยจะทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทอดกรอบนะคะ อืม เสียงมันดีมากอะกรอบมาก ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ signature คือเป็นซอสน้ำตาลโตนด หากินยากนะเนี่ย มันจะมีความแบบว่าเงาเงานิดนึงนะ อืม หวานหวานปนเค็ม หวานที่ไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไป แกงป่าไก่นะคะ โอ้โห ดูสีสันแบบว่า spicy มากจะเผ็ดหรือเปล่า เครื่องเทศเจ้มจนมากทุกคน แต่ถึงเครื่องเครื่องแกงมากเลยค่ะ มาเมืองหวานนะคะ เราต้องมาชิมขนมเมืองเพชรกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อแกง วุ้นรูปกุหลาบนะคะ แล้วก็บ้าบิ่นนะคะ ไหนหม้อแกงก่อนเลย อืมมันละเมียดละไมอะแล้วก็มีเนื้อสัมผัสกรึบๆนิดนึง แล้วมีความหอม คือแบบพอเข้าปากปุ๊บนะมันหอมขึ้นจมูกขึ้นมาเลยอะไม่หวานแหลมมากนะ แต่ถ้าเกิดได้ชาร้อนจะเข้ากันมากเลยอ่ะไหนบ้าบิ่นต่อ ชอบความที่แบบว่าหน้าไหม้เกรียมๆอย่างนี้นิดนึง อืมกัดไปปุ๊บนะมันได้เนื้อสัมผัสของมะพร้าวคือมะพร้าวอยู่ข้างในเป็นชิ้นเลยอะเคี้ยวมันมากอันนี้ อืม อืมสีอย่างนี้น้ำตาลโตนดแน่เลยค่ะ อันนี้ก็หอมกุหลาบอร่อยอ๋อวุ้นน้ำตาลสดใช่ไหมหอมมากค่ะอันนี้วุ้นน้ำตาลสดอันหนึ่งนะคะ อืม จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือขนมหม้อแกงที่มีรสชาติให้เลือกถึง ยี่สิบสี่ ชนิดเลย และดูเขามีบอกเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วยนะ แสดงว่าลูกค้าต่างชาติเยอะด้วยค่ะ อย่างเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะชอบเข้าร้านของฝากที่มันใหญ่ๆใช่ไหมคะ ขอบอกว่าที่นี่ความใหญ่และความเยอะของสินค้าไม่แพ้กันเลยนะคะ น้อง น้องมาได้ไงลูก อ๋อโผล่หน้ามา ไม่ได้มีแค่อาหารไม่ได้มีแค่ของฝากนะคะ แต่ว่าในโซนที่เป็นสวนนะคะ มุมถ่ายรูปคือแบบเยอะมากอะ่ะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ อารมณ์เหมือนได้มาเที่ยวสวนสนุกเลยค่ะ ให้อาหารสัตว์ก็ได้นะคะ และนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะสองวันหนึ่งคืนค่ะ เที่ยวเมืองไทยด้วยรถไฟนะคะ แล้วก็มา mix กับรถอย่างอื่นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยขึ้นรถไฟแบบว่าชั้นสามไปเที่ยวไกลอย่างนี้มาก่อน เคยแต่แบบสั้นๆนะคะ ซึ่งเปิดประสบการณ์มากโดยเฉพาะเรื่องอาหารเรื่องของกินค่ะ คือเคยได้ยินนะคะว่าบนรถไฟเนี่ยจะมีคนหิ้วขึ้นมาขายอารมณ์เหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วขึ้นรถไฟชินคันเซ็นจะมีสาวเข็นโอเบนโตะมาขายใช่ไหมของไทยก็มีเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอาหารไทยที่แบบหลากหลายมากเลยทั้งขนมน้ำนะคะ ของข้าวหวานนะคะ ซึ่งก็ราคาไม่แพงด้วยบางอย่างก็แบบสิบบาทเท่านั้นเองอะ่ะอิ่มได้แล้วก็อิ่มหลายอย่างด้วยเพราะว่าแบบซื้ออย่างเดียวไม่พอแน่นอน กินจุ๊บกินจิ๊บไปเรื่อยเอ้าแป๊บเดียวถึงแล้วเหรอ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองเที่ยวกันดูนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสพาเพื่อนต่างชาติเที่ยวกันด้วยนะคะ รับรองว่าเขาต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะปิดคลิปค่ะ ก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ โดยที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้ subscribe นะคะ ก็ please チャンネル登録お願いしますนะคะ รวมถึงโซเชียลทุกช่องทาง Facebook Instagram อัปเดตแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ TikTok กำลังพยายามเริ่มเล่นอยู่นะคะ โอเอ็นโอเนไงชิมัสรบกวนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรโก meow มาตาเนะ。